สวัสดีครับ สวัสดีครับนานาทุกท่านครับผม มายิงปลาที่เก่าครับพี่น้อง เอาปืนนะครับบอกเก่าเนี่ยนะพี่น้อง เอามาเปิดตาให้มันได้พี่น้องนะครับ ก็มาไม้ไหมนะครับมันไม้เก่าดอกข้างๆกัน เลาะๆกันมากครับผม กับเป็นปลาชะโดพี่น้องกับมามือนี้มากับแม่นางกวางเป็น ตกปลาอยู่ฝั่งพูนกันนั่น ครับมาเบิ่งน้ำกันพี่น้องว่าสิได้บ่ได้นะครับ กับผมมาสายแล้วเก้าโมงกว่าๆ ก็เสร็จภารกิจอยู่บ้านก็ เก้าโมงกว่าจังค่อยมาพี่น้อง ก็ รอเบิ่งน้ำกันนะครับว่าที่มี ผลงานมีแต้มมีหยังบ่เนาะพี่น้อง ถ้าบ่มีก็ถือว่าพาพี่น้องมาชมบรรยากาศนะพี่น้องนี่ไม้ครับผม ไปอุ้มกับไผที่เก่า นะครับโอเคพี่น้อง นี่พี่น้องยิงแล้วครับผม นี่อยู่เสือกนี่ครับหมุนเข้าไปนี่ บุละในหญ้าบุละเดี๋ยวค่อยลงไปเอาพี่น้อง ให้มันตายก่อน นี่ใส่ลูกไปอีกจังหน่อย ขึ้นสองตัวพี่น้องตัวนั้นขึ้นหัวหัน ผมยิงมาถือ รุดปุ๊ดเลยโอ้เสียดายนี่ตัวนี้ได้แล้วพี่น้องเดี๋ยวค่อยลงไปลุ้นว่าสิอยู่บ่ได้พี่น้องนี่ เสียงมันกระติงอยู่นะ นี่ ขึ้นลอยๆไปนี่ โอเคครับเสียงมันติงอยู่หรอก เดี๋ยวค่อยลงไปเอา ยิงสองตัวพี่น้องอันนึงไปชะโด อยู่มุมนั่น ตัวไงหัวผู้ลูกกันแต่หูดังหันหนามาทางผมพอดี ยิ่งมันไปถาก หัวมันไปเลยดินบุ๊บหัวแห้งกัน มาในมาประคอมาคืนนี้ นี่ครับผมยิ่ง นี่พี่น้องเสียกเสียกตีงอยู่แสดงว่า ยังอยู่อยู่พี่น้องแต่ว่าหังไปพันในหญ้าพูดอะ สิได้ลงเอาตัว ตามลักษณะมันเนาะ นี่ครับค่อยรุ่นว่าสิตัวใหญ่ตัวน้อยพี่น้องตอนลงเอาพุ่นละ แต่ลงตัวนี้ก็ยานไม้มันแตก อ่ะเปิดตาได้แล้วพี่น้องปืน ครับ เปิดตาได้แล้วบาดนี้ โอเคครับผม
อุ้ย พ่อ ปืนร่วง
ไม่เป็นไรอย่ามาจับให้หน่อย
กระ กระบอกมันนะลูก
ดึงบ่ขึ้นเลย ค่อยลุ้นน้ำกันตัวใหญ่ตัวน้อย ตัวเล็กตัวน้ำเนาะ ไม้แตกไม้แตก เดี๋ยวมันรุด เดี๋ยวรุดพี่น้องเอ้ย ดีมันเข่าเลยอยู่ งานพี่น้อง โล น้องนี่ กดลูกก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดตาปืนได้แล้ว โอ้เกือบบ่ได้ ว่าอย่ามันหลุด บ่หลุดดอกเนาะเขาดีปัน พี่น้องสิกลับแล้วกลับไม้แตกพี่น้อง เปียกหมดละ สิกลับบ้านนี่ครับผลงาน เอาปืน เปิดตาได้แล้วนะครับกลับบ้านแล้วพี่น้อง ขอบคุณที่รับชมครับผมกลับบ้านพี่น้องมา พอกันคลิปหน้าพี่น้องนะครับพอกันคลิปหน้าผมที่มาเอาเอาชะโดตัวนั้นให้ได้เนี่ยตัวชะโดใหญ่ นี่เราดุดพี่น้องจะมาแก้มือนะครับ มาพี่น้องไป